ไปแล้วเขาเขาบอกถามว่ามีกี่คนห้องสิบเชลสิบห้องสองอ่ะไปรอดิ
ใช่ๆ ๆ อืม ใช่ รถติดห้องสองไปดิ
คนที่เพิ่งเข้ามาไปดูไปดูก่อนเลยว่าห้องมีกี่
เออ ไปดิ
ก็บอกกี่คนก็ได้อ่ะ
ไปดิไปดิ
ไปจากไหนก็ไม่รู้
เออมาจากไหนก็ไม่รู้
อยู่ดีๆได้ดีมา
เข้าดีสมาเฉยเลยแบบกูงงเลยแยกมีดีสกูได้กันปะไม่เคยให้ใครนะ
ใช่ที่เราไม่แจกงัวเลย
คนในน่ะ
ไอ้เคนเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
เสียงไม่ใช่อ่ะ
แตก กูแตกเลย
ล่อหัวจัง
<laughs> ไอการน่ะแจกมั่ว
มุดได้มุดได้มุดได้บีลง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อ้าวชิบหายบี
เอตาย เอตาย
บีบีต้นใจอยู่บี อ้าวเพื่อนอยู่เอกันหมดนี่หว่ากูมามุดบีทำไมวะ บีบี เอ้ยบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ไอการแจกมั่วเปล่า
เอ้ยบ้านเกิดมัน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 
ใจเย็นพี่
<laughs>
อะไรวะตรงนี้เขาเรียกอะไรวะ
การแจกเสาอย่างเดียวพี่
ใช่ใช่ใช่
เสาไม่เห็นมานะ
เอาโปรมายิงกับเราเด้อสาวอ่ะ
ขำเลยนะ
เจอผู้พิทักษ์หนีอะ
มีขำ
ไอ้เหี้ยเอาโปรมา โดนแบนยังไม่รู้ เราจะมุดกลาง
มีมีอะไรในนี้ด้วย
เออ ระเบิด
บอกให้แล้วนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ฮะ
เอหนึ่งนะเอหนึ่งนะ
ระเบิด
อะไรนะการ
มุดเลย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 มุด
เฮ้ยโดนยิงอีเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมีคนดักอยู่นี่หว่าไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ ยิงเจ็บชิบหาย
เดี๋ยวบินมีคนดัก <laughs> มีคนดักอยู่
แป๊บนึงกันนึง
พี่หวานเมื่อเช้าฉายาผมบักเล่นโคตรมันเลย
เริ่มสิบเริ่มสิบ สองห้องห้องสอง
โอเคพี่
เราต้องไปแล้ว
อะไรนะฉายาอะไรนะ
เขารอเราอยู่
ฉายามันบักอ่ะมันบักแบบเป็นคุมกับลั่นอ่ะบักอ่ะ
อ่า
เนี่ยรอโกโปรไอ้เหี้ยห้องอะรอโกโปร
โอเคเอาเรื่องว่ะ
เลยเลยห้องรอโกโปรไอ้เหี้ย
เฮ้ยชื่อห้องอย่างเฟี้ยวไอ้สัส
อยากหา
อ๋อนี่ไงพี่
แล้วด่านนี้อีกแล้วนะ
ท้าหนึ่ง
ไปไป
ไอที่แก้แก้แค้นเรา
ปัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีเกมรอบหนึ่ง
ไหนวะฟอร์ฟันอยู่ไหน
รีเกมรอบหนึ่ง
โอเคพี่
เหี้ยวาร์ปไอสัตว์
ไปพี่หวานไป
กินมากินมา
เออเดี๋ยวบอกบอกขอวอร์มแป๊บนึงไอ้เหี้ย
แล้วเก้ เฮ้ยเหี้ยชื่อห้องอย่างเฟี้ยวไอ้สัส
รอกูโปรฮีฮีฮี เดี๋ยวใส่หูฟังก่อน
อืมชื่อห้องก็เฟี้ยว
เมื่อวานโดนผมกดไปเยอะไงเลยแค้นหน่อย แต่วันนี้จะยิงได้ป่ะไม่รู้
เฮ้ยพิมพ์พิมพ์บอกพิมพ์ได้ไหมว่าไอ้ไอ้พวกเด็กติดเกม
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
พวกเด็กติดเกม
ไปไปเขารอเราอยู่ เขาอยากเล่นกับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เรา คนดัง
ที่เมื่อวานมายิงเขาเล้งไง
เอาเลย
ที่ซีซีอ่ะ
อ๋อ พวกนั้นนะนะ
วันนี้ยาว
ใช่
เอ้ยบอกเขาด้วยดิผม
เฮ้ยโอเลี้ยงเฮ้ยโอเลี้ยงอยู่ทีมเราเว้ย
เอ้ยบอกเขาด้วยว่าผมเพิ่งเข้าผมเพิ่งเข้าแคน
เล่นตอนนี้ก็ขึ้นสองดอกกันเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วดูยศเขาดิไอ้เหี้ยเหมากี่กี่
เฮ้ยทำไมทำไม เฮ้ยทำไมด่านนี้วะ
ดาวกี่โหลวะเนี่ย
ไม่ด่านนี้วะเนี่ย
เหี้ยดาวกี่โหลวะ
โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย โอ้ยโอ้ย
เอาโกโปรด้วย
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าฉีดวัคซีนแล้วจะพัก แม่งมาเล่นเกมเลย
ไม่ไม่ฉีดใหม่ๆไม่เป็นไรเบน
ใช่ชีโรดี
อืม
ฉีดใหม่ๆไม่เป็นไรรอรอก่อนสักคืนนึงรับรอง
มันมันเป็นโปรตีนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอคืนเนี้ย
เออเดี๋ยวมันนอนหนาวสั่นเองอะถ้าไม่กินยา
โอดโอยโอดโอยโอดโอย
โจ้โดนเข็มเข็มไหนวะเข็มสามอะไอ้เหี้ยเป็นไข้อยู่สองวัน
เอ็มสามของดับเบิลอะไรอ่ะ
ไอ้โมเดอร์นา
น่า
อืม ไข้จับสั่นเลย
เอ็มหนึ่งเอ็มสองนี่เป็นอะไร
เป็นแอสตา โอ้ชิบหายแล้ว
ใครทำเสียงอะไรตกวะ
หนูทดลองดีกว่า เราเจอหนูทดลองไอ้เหี้ยหนูทดลองเราเจอแล้วหนูทดลองในตำนาน
ไอ้เหี้ยได้ยินด้วย